สวัสดียามเย็นๆนะคะ ตอนนี้นิชาสตอรี่อยู่ที่ อ่างเก็บน้ำมาบประชันค่ะเพื่อนๆหมุนกล้องได้ไหมเนี่ย ตรงนี้มีสวนสาธารณะอยู่ข้างบนด้วยนะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมวิวนะคะ เดี๋ยวหมุนกล้องก่อนนะคะ จะเห็นหรือเปล่า นี่ค่ะ โอ้ นิชาเคยลงคลิปที่นี่ไปแล้วนะคะ เมื่ออาทิตย์ที่แล้ว แล้วก็กลับมาที่นี่อีกครั้ง เพราะว่ามาดูที่บริเวณแถวนี้เพื่อนๆดูดิ บึงน้ำกว้างใหญ่ไพศาลสุดลูกหูลูกตาเลยค่ะเพื่อนๆ แต่ว่าเดี๋ยวนิชาจะพาเดินไปดู สวนตรงนี้เขาจัดสวนไว้ สวยเหมือนกันนะคะ มีต้นปาล์ม โอ้ผม <laughs> ผมยุ่งนะคะ เดี๋ยวแป๊บ เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตเดินแป๊บนึงนะคะ อ่า มีสวนอยู่ข้างๆนะคะ แต่ว่ามันมี ที่กั้นนะคะ เป็นคลองเล็กๆ อ๋อ เห็นคนปั่นจักรยานด้วยนะคะ เดี๋ยวเราเดินไปดูใกล้ๆดีกว่านะคะ ว่าเป็นอย่างไร น่าจะเป็นสวนคล้ายๆสวนสุขภาพ เพราะว่ามีสวนหย่อมนะคะ มีลานวิ่งนะ น่าจะมีคนมาวิ่งออกกำลังกาย มีต้นตาล ต้นปาล์ม ลีลาวดี อ๋อ สวยดีเหมือนกันนะคะเพื่อนๆ ขึ้นไปดูกันสักนิดนึงดีกว่าค่ะ อ๋อ มีคนมาเดินเล่นเยอะเลยค่ะเพื่อนๆ มีคนมาเดินเล่นเยอะเลย นู่นค่ะ มีต้นไม้ สวยดีนะคะ ร่มรื่นเพราะว่า ติดบึงน้ำก็จะร่มรื่นค่ะเพื่อนๆ ระหว่างนี้เราก็จะมารอดูที่เราก็จะมาเก็บคอนเทนต์ของเราด้วยนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ อ่างเก็บน้ำมาบประชัน อยู่ที่โป่งพัทยานะคะเพื่อนๆ โอ้ ดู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 กว้างกว้างใหญ่ไพศาลมากค่ะเพื่อนๆ ไม่รู้ว่าพื้นที่กี่ไร่ต่อกี่ไร่นะคะ แสงพระอาทิตย์ยามเย็นตอนนี้ห้าโมงกว่าๆแล้วนะคะ ห้าโมงกว่าๆแล้ว